หนุ่มร้อยเอ็ดเข้าป่าหวังเก็บเห็ดครับ แต่ดันไม่เจอเห็ด แต่เจอยาบ้ากว่า 2,000 เม็ดครับ เล่าปุ๊บรู้ปั๊บ เดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นกับคุณพิทักษ์พงศ์อายุ 29 ปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ อากาศอบอ้าว เห็ดออกเยอะมากๆเลยครับ หลายๆคนก็จะเข้าป่าไปเก็บเห็ด คุณพิทักษ์พงศ์เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็นนักล่าเห็ดครับ แต่ปรากฏว่าเข้าไปในป่าเก็บเห็ดครับที่หมู่บ้านหนองแคนตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กลับไม่เจอเห็ดครับ ระหว่างทางเจอห่อปริศนาลักษณะสี่เหลี่ยมครับ พอจับขึ้นมาดูเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่า เอ๊ะ คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเป็นห่อยาบ้าจึงรีบวางลง จากนั้นจึงรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับให้มาตรวจสอบ ล่าสุดครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับ ลงพื้นที่ไปยังกลางป่าดังกล่าวครับ พบห่อปริศนาตามที่แจ้งไว้ครับ ปรากฏว่าแกะออกครับ เจอยาบ้านะครับอยู่ในถุงสีน้ำเงิน 8 ถุง ถุงสีชมพูอีก 2 ถุง คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า 2,000 เม็ดครับ เบื้องต้นนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่คาดว่าจะเป็นยาบ้าของพ่อค้ายาเสพติดนะครับนำมาทิ้งไว้กลางป่า เพื่อรอลูกค้ามารับไปนะครับ แต่ว่าโชคร้ายของพ่อค้ายาเสพติดรายนี้ครับ มีคนมาเจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบก่อน